อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ โดยพี่น้องประชาชนค่ะ ดีใจแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลนะคะ หลังจากที่เลขาธิการสอบต.ค่ะ ได้มอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะ บรรยากาศของวันนี้นะคะที่เป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ โดยกรมที่ดินค่ะจัดโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน ที่หอประชุมเพชรนางตาโรงเรียนบ้านบันนังสตาอินทรฉัตรมิตรภาพที่ 200 ที่ระลึกสรอ.อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา โดยมีพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.ค่ะ เป็นประธานมอบโฉนดที่ดินให้แก่ประชาชน ร่วมกับนางสุนิสารามแก้วผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.นายอิสระละอองสกุลผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาเพื่อความมั่นคงสอบต.หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินโดยโครงการดังกล่าวนี้นะคะกรมที่ดินดำเนินการเดินสำรวจรังวัดทำแผนที่ค่ะเพื่อที่จะออกโฉนดที่ดินในพื้นที่จังหวัดยะลาตามโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีงบประมาณ 2566 สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินสำหรับโฉนดที่ดินที่มอบในครั้งนี้ค่ะเป็นโฉนดที่ดินที่ได้ดำเนินการในท้องที่ตำบลบันนังสตาและตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตา 120 แปลงค่ะราษฎรนำเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินโดยอาศัยหลักฐานนส3นส3กและที่ไม่มีหลักฐานตั้งอยู่นอกเขตที่ดินของรัฐทุกประเภทไม่เป็นที่หลวงห่วงห้ามหรือที่สาธารณประโยชน์พื้นที่ส่วนใหญ่นะคะราษฎรเข้าครอบครองทำประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยทำเกษตรกรรมทำนาทำสวนและทำยางพารามากว่า 50 ปีค่ะมีเนื้อที่โดยประมาณ 130 ไร่ 1 งาน 82 ตารางวาคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะประมาณ 36,650,000 บาทค่ะซึ่งศูนย์อำนวยการ เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินนะคะจังหวัดนราธิวาสยะลาก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการในท้องที่อำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะทางด้านพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรนะคะก็ได้กล่าวว่าขณะนี้มีโฉนดที่ดินที่ได้ดำเนินการตามโครงการแล้วเสร็จพร้อมที่จะมอบให้แก่พี่น้องประชาชนผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินแล้วนะคะในวันนี้และมีโอกาสสร้างความเป็นอยู่ให้มั่นคงโดยโฉนดที่ดินค่ะที่ได้รับจากทางราชการนำไปสร้างงานสร้างรายได้เพิ่มผลผลิตนำไปประกอบการพัฒนาอาชีพของตนเองให้มีความเจริญมั่นคงทางเศรษฐกิจทั้งนี้นะคะก็ได้เน้นย้ำให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับเอกสารสิทธิ์ในครั้งนี้รักษาหวงแหนที่ดินของตนเพื่อที่ใช้เป็นแหล่งทุนในการประกอบอาชีพต่อไปค่ะ